สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pinmook อีกแล้วนะคะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการขยายบอนสีอย่างไวนะคะ วิธีนี้ ไวมากนะคะ ไวกว่าวิธีการผ่าอีก และที่สำคัญนะคะ วิธีนี้ ทำให้เป็นฟอร์มกอและที่สำคัญคือ เขาจะเหมือนต้นแม่ ไม่ผิดไม่เพี้ยน ถ้าผ่าไปอาจจะมีแบบแผลงไปเป็นสีอื่นแนวอื่น แต่วิธีนี้นะคะ ไม่แผลงแน่นอนนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ศิลาหุ้มทองนะคะ ได้ประมาณ ห้าหก ต้นเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยว จะมาบอกให้เพื่อนๆฟังว่าใช้วิธีอะไรนะคะ อันนี้นางรากสดนะคะที่ Pinmook อ่าทำไว้นะคะ นี่กำลังขึ้น นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ หลายชนิดอยู่นะคะที่ Pinmook ทำไว้ กำลังทยอยกันขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ Pinmook จะมาบอกวิธีการทำนะคะว่าทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะวิธีการทำวันนี้ Pinmook จะเอามัคควานรังสรรค์นะคะต้นนี้มาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อให้เขาแตกเป็นแบบนี้นะคะ เอาลงก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเขา มีเขี้ยวแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตัดไปชำใส่กระถางได้เลยนะคะ เขี้ยวหรือว่าหน่อเขาแบบนี้ นี่ แบบนี้นะคะ ตัดออกมาเลยนี่เห็นไหมคะ แล้วก็ไปลงกระถางได้เลยตัวนี้ แป๊บเดียวเขาก็จะงอกนะคะ อันนี้แป๊บเดียวเขาก็จะงอก แล้วทีนี้นะคะ ตัดใบนี้ทิ้งเลย นี่ ตัดไปแบบนี้เลยนะคะ มันจะแบ่งได้เป็นสองส่วน นี่นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ตัดไปเลย ให้มันได้แบบนี้ นี่นะคะ ให้เขาจอมเขาออกจากกันแบบนี้ นี่ เราก็จะได้อีกต้นหนึ่งนะคะ จาก จอมเขาทางนี้ อันนี้เราก็จะเอาไปฝังเลยนะคะ ถามว่าดินอะไรใช้ฝัง Pinmook ใช้ อ่า ดินปลูกผสมกับ ใบก้ามปูนะคะ นี่ ไม่ต้องไปอ่าคลุกปูนแดงอะไรนะคะ เขาไม่เน่าแน่นอน เพราะว่า Pinmook ทำมาหลายอัน อันนี้ก็ไม่ได้อ่าใส่ปูนแดงนะคะ ก็ขึ้นปกติ อันนี้นางรากสดก็เช่นกัน ก็ไม่ได้ทาปูนแดงก็ขึ้นปกตินะคะ อันนี้ Pinmook แงะไปสอง สองต้นแล้วนะคะ ที่เขาขึ้นมานางรากสด Pinmook มีจำหน่ายนะคะ ถ้าใครสนใจ แงะไปลงกระถางไว้ เขาจะโตเร็วนะคะ ยิ่งแงะยิ่งโตเร็ว แล้วเขาก็จะแตกออกมาเรื่อยๆเลย นี่ แบบนี้นะคะ เอาลงแค่นี้พอ ให้เขายังเห็น ให้ตรงนี้ ส่วนนี้ เนื้อ เนื้อ อ่า หัวเขาตรงนี้ให้ยังโผล่ออกมาอยู่นิดนึง นี่ แค่นี้เป็นอันใช้ได้นะคะ รอเขางอกออกมาแบบนี้เลย นี่ ส่วนจอมเขาตัวนี้นะคะ เราก็ไปปลูกปกติเลย นี่แบบนี้นะคะ จอมเขา ส่วนเจ้าตัวเล็กนี่ เห็นไหมคะ เราก็ได้อีกต้นหนึ่งละ ทีนี้ถ้าใครอยากทำเป็นพุ่มเป็นคอเป็นกอนะคะ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากขยายหน่อเร็วนะคะ เพื่อจำหน่าย ก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ สะดวกง่ายได้ผลนะคะ Pinmook ทำไว้เยอะเลย นอกจากอ่ากระบะนี้แล้ว Pinmook ก็ยังทำไว้อีกหลายต้นเหมือนกันนะคะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ วิธีนี้ใช้ได้ใช้ได้ผลเลยทีเดียว เพื่อนๆสามารถลองเอาไปทำได้นะคะ ทำได้จริง ใช้ได้จริง เขางอกจริง ขยายแบบนี้ได้จริงๆ Pinmook ทำเองถึงกล้าเอามาบอกต่อนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ